มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดงตอนที่หก บทประพันธ์ของอาจารย์สิงห์ขอนวงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอ้ย อะไรกันนี่ หนีเร็ว ช้างป่าบุก สิ่งมีชีวิตทะมึนสูงใหญ่ปานตึกย่อมย่อมเคลื่อนไหวเข้าทำลายข้าวของเสียงดังสนั่น ลูกหาวิ่งหนีเอาตัวรอดอุตลุด ฝ่ายนายจ้างนั้นประสาทตื่นกันอยู่แล้ว จึงลุกขึ้นแล้วแตกฮือไม่ต้องเตือนซ้ำ เจ้าช้างป่างาด้วนตัวนั้น แทนที่มันจะลดละเมื่อคนวิ่งเตลิด มันกลับไล่ตามบทขยี้ด้วยเจตนาตามร้างตามล่า ว้าย ช่วยด้วย สุชาดาหวีร้องเมื่อหกล้มลง คุณสุหนีเร็ว กันกระโจนเข้าฉุดแขนหญิงสาว แล้วพาหนีไปอย่างหวุดหวิด ก่อนที่งวงอัยราจะทันได้เกี่ยวร่างงามนั้น แล้วชูขึ้นกลางอากาศฟาดลงดินแบบที่มันถนัด หนีข้างนั้นโบราณให้วิ่งซิกแซกวกวนอยู่แถวต้นไม้ หรือต้นไผ่ เพราะมันเอี้ยวตัวตามยาก หนีงูนั้นท่านให้หนีในทางโล่ง ห้ามซิกแซกวกวนเป็นอันขาด เพราะงูถนัดตามแบบนั้น แต่นี่ ต่างก็หนีไปในที่ราบเสีย เจ้ากุญชรไพรใจอำมหิต ก็ขโยกตามด้วยอย่างสะดวกโยธินเท่านั้น พจนาถหนีสุดชีวิตไม่คำนึงถึงว่ายังมีคู่มั่นสาวสวยที่ต้องให้การคุ้มครอง ขอให้หนีเอาตัวรอดเป็นยอดดี จะด้วยเป็นบุญทำกรรมแต่งหรือยังไงไม่ทราบได้ วิ่งหนีสุดชีวิตแล้ว กลับจ้าเอเอามันเข้าจนได้ ตรงหลังพุ่มไม้มาแฝน โอ้ย เจออีกแล้ว ผม ผมกลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลยนะท่านช้าง ชายหนุ่มลงทุนคุกเข่าไหว้ปลกปลกโดยอัตโนมัติ เจ้าช้างป่าบ้าเลือดไม่ฟังเสียง มันใช้งวงตวัดล่างนั้น หมายจะโยนขึ้นกลางอากาศแล้วฟาดลงดิน
คุณพศหนีเร็ว
ดาวกระจายนัดนั้นหว่านเข้าต้นงวงใกล้ปากของมัน ทำให้มันชะงักที่จะคว้าร่างของพจนาถเหวี่ยงขึ้นไปกลางอากาศ
หนีเร็ว
อีสาวบ้านป่ากระชากข้อมือหนุ่มหัวหน้าคณะแล้วพาวิ่งหนีทันที นั่นเท่ากับทำให้เจ้าช้างป่าตัวนั้นบ้าเลือดหนักขึ้นไปอีก ความจริงแล้วนกยูงหมายจะตอกเข้ารักแร้แดงให้อยู่หมัดเหมือนกันทว่าไม่มีเวลาเลยเพราะช้าไปเสี้ยววินาทีเท่ากับปล่อยให้มันคว้าร่างของพจนาถได้และหมายถึงชีวิตทันที ช้างมีความฉลาดกว่าสัตว์ใดๆอยู่แล้วใครทำมันย่อมจะตามล้างตามล่าคนคนนั้น
คุณพศหนีเร็วสิ มันตามมาแล้ว
โอ้ยฉันปวดข้อเท้าไปไม่ไหวแล้ว ชายหนุ่มทรุดหวบลงและล้มกลิ้งหลุนๆแถมปะทะเอาหญิงสาวกระเด็นไปด้วย เป็นโอกาสทองของเจ้าช้างป่าโหดทันที มันหยุดกึกเงื้อง่าเท้าหน้าซ้ายแล้วกระทืบใส่ร่างของพจนาถทันที
คุณพศระวัง
เสียงปืนระเบิดขึ้นสองนัดติดติดกันนัดแรกนั้นเป็นของนกยูงแน่นอน แต่ไม่ถูกที่ฉกรรจ์นักเพราะอยู่ในภาวะที่ยิงไม่ถนัด นัดที่สองนั้นเป็นไรเฟิลแน่นอนและตำแหน่งที่โดนใต้รักแร้ทำเอามันทรุดไปนิดหนึ่งเท้าที่กระทืบลงมาจึงเบี่ยงเบนไปเสียหวิดร่างของหัวหน้าคณะซึ่งขาลากเพียงแค่คืบ อีสาวบ้านป่าไม่รอช้ากระโดดเข้าฉุดกระชากร่างเจ้านายหนุ่มอย่างแรงไม่สนใจว่าจะเจ็บปวดที่ไหนและเกือบปะทะเอากับร่างร่างหนึ่งซึ่งวิ่งสวนมา โอ้นกยูง
อ้าว พี่หนานสิงคานมาที่นี่ทำไม
นกยูงเบิกตากว้าง ที่เห็นชายหนุ่มคนบ้านเดียวกัน ซึ่งอยู่ในชุดมะฮ่อมถือปืนไรเฟิลท่าทางแก่งกร้าวแต่ยังหนุ่มแน่นอยู่ พี่ตามนกยูงมาน่ะสิเดี๋ยวจัดการกับช้างป่าตัวนั้นซะก่อน หนานหนุ่มบอกเร็วปรือแล้วผละไปกลับต้องประหลาดใจเพราะเจ้ากุญชรไพรบ้าเลือดตัวนั้นหายตัวไปเสียแล้วทั้งๆ ทที่ตัวใหญ่ปานภูเขาเหล่ากา แต่จะไปจะมารวดเร็วดั่งหนูในก็ไม่ปาน หนานสิงคานวิ่งกลับมาที่ทั้งสองอีกครั้ง นี่ใครนกยูง
คุณพศเป็นหัวหน้าคณะสำรวจแร่ที่ข้ารับจ้างเป็นพรานนำทางค้นหาแร่ไง
อ๋อสวัสดีครับ สิงคานรีบยกมือไหว้เพราะเขารู้มารยาทดีเนื่องจากเป็นถึงหนานหนานก็คือผู้ที่บวชเรียนถึงขั้นเป็นพระแล้วสึกมา ทางเหนือเรียกหนาน หวัดดี บอกเสียงห้วน หน้าตาเหเก คล้ายตายแล้วเกิดใหม่ พ่อเลี้ยง ทำไมไม่จับปืนสู้มันล่ะครับ คืนวิ่งหนีไม่คิดสู้แบบนี้ มันก็ทำร้ายเราได้
พี่หนาไม่รู้อะไร เขาไม่ทำหรอก
อีสาวบ้านป่าชิงพูดเสียก่อน ทำไมล่ะ
ก็พ่อเลี้ยงเป็นคนขี้ขลาดตาขาวน่ะสิ
นกยูง แกจะมากไปแล้วนะ แกจำได้ไหม ว่าแกดูถูกฉันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว พจนาถเดือดดาลสุดขีด ชี้หน้านกยูงเหยิงหยิง
ไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วมั้ง นี่คุณพจน์ การที่ผู้ชายอกสามศอกโดนผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างข้าดูถูกน่ะ ดีไหมล่ะ
ไม่ดีโว้ย ฉันจะฆ่าแก
ไม่ว่าเป็นเรื่องข้าวเรื่องแกง แต่ก่อนอื่นเอาตัวเองให้รอดอย่างที่พี่หนานสิงคานบอกซะก่อนเถอะ แล้วค่อยคิดฆ่าข้าไปก่อนละ
หล่อนจากไปทันทีโดยวิ่งไปทางเต็นท์ โอ้ย พจนาถทำท่าวิ่งตามเพราะโกรธจัด แต่ต้องล้มลงเพราะข้อเท้าแพลง พ่อเลี้ยงเป็นอะไรครับ สิงคานก้มลงคลำตรงนั้นซึ่งบวมเป่งเขียวคล้ำ มันปวด โอ้ย ชายหนุ่มหน้านิ่วคิ้วขมวด หลังจากที่หน้าเหลือเท่าสองนิ้วเหมือนคนใกล้ตาย พ่อเลี้ยงเท้าแพงนี่ เอางี้ผมจะพาไปส่ง หนานสิงคานพยุงร่างพจนาถออกจากที่แห่งนั้น กลับเต็นท์โดยพจนาถชี้ทาง แกตามนกยูงมาทำไม ถามขณะที่กำลังเดิน อ๋อ เป็นห่วงครับ แกเป็นอะไรกับนางนั่น ก็ ก็คนบ้านเดียวกันครับ อีกอย่างผมเป็นลูกศิษย์พานจ้อน พอกลับจากป่า ทราบข่าวว่านกยูงรับงานแทนพานจ้อน ผมก็ออกตามมาทันทีครับ แล้วก็เห็นช้างกำลังจะกระทืบพ่อเลี้ยงอยู่พอดี เออ ขอบใจว่ะไอ้นาน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว หยุดก่อน พจนาถควักเงินออกมาเป็นแบงค์สีม่วงปึกหนึ่ง นี่เงิน รับไปสิวะ ให้ผมเรื่องอะไรครับพ่อเลี้ยง ก็ค่าที่ช่วยชีวิตฉันไงวะ โอ้ย ช่วยแบบนี้เขาไม่คิดเงินกันหรอกพ่อเลี้ยง หนานสิงคานใช้สำนวนทันสมัย เพราะเคยบวชเรียนอยู่ที่วัดในเมือง แต่คนอย่างฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร ก็ลืมซะสิพ่อเลี้ยง หนุ่มบ้านป่าบอกห้วนห้วน แกนี่แน่มากนะ แน่ยังไงครับ ก็ยิงช้างป่าได้ คนเราน่ะ ยิงได้ทั้งนั้น ถ้ายิงเพื่อให้ชีวิตตัวเองรอด แกไม่กลัวเหรอ ไม่ แกนี่พูดเหมือนนางนั่นเลย คนเรามันอยู่ที่ใจครับพ่อเลี้ยง หากใจเสาะเป็นปลาซิว แม้มดสักตัวก็ไม่กล้าบี้ ถ้าใจสู้สักอย่าง ต่อให้พญาช้างสารก็สู้ได้สบาย แกว่าใคร ผมเปรียบเปรยถึงคนขี้ขลาดครับ คำก็ขี้ขลาดสองคำก็ขี้ขลาดมันอะไรกันนักกันหนาวะ พจนาถคิดในใจและเมื่อถึงเต็นท์หัวหน้าคณะหนุ่มก็ต้องใจหายวาบเพราะข้าวของเกลื่อนระเนระนาด ต้นไม้ต้นไร่พังภาพเป็นหน้ากลอง นี่แหละคนที่ไม่สู้มักจะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เช่นนี้เสมอไป ในที่สุดเต็นท์ถูกกำหนดให้กางขึ้นมาใหม่อีก ด้วยเหตุสองประการ ประการแรกหัวหน้าคณะหรือพ่อเลี้ยงน้อยข้อเท้าเคล็ด เดินทางกลับไม่ได้ ประการที่สอง ตราบใดที่ปราบช้างป่าบ้าเลือดตัวนั้นไม่อยู่หมัดอย่าหวังว่าจะออกจากป่านี้ได้มันจะต้องตามขยี้จนแหลกราน เสือลำบากหนึ่งช้างลำบากหนึ่งดุร้ายอาฆาตจองเวรพอๆกันโดยเฉพาะช้างมันฉลาดกว่าสัตว์อื่นมาก ฉะนั้นมันจึงไม่ลดละเลิกที่จะรังควานคณะนี้แน่ ไอ้ฟืดเอาโทรศัพท์มาสิกูจะรายงานให้คุณพ่อจ้างฮอมารับออกจากป่าระย่ำแห่งนี้ พจนาถสั่งลูกน้องเสียงหลงซึ่งหมายถึงโทรศัพท์ไร้สายที่ติดต่อได้ทุกแห่งหนราคาเป็นแสนที่กำลังนิยมกันปัจจุบัน คนใช้ตัวดีแล่นปรูดไปที่เต็นท์ลูกหาบ แล้วแล่นกลับมาหน้าตาเหเก เจ้านายแย่แล้ว อะไรวะรีบๆพูดสิ โทรศัพท์พังไปแล้วใครทำพังวะตัดเงินเดือนแม่งเลย ช้างเมื่อกี้ครับ ฮะ โธ่ แล้วเราจะออกจากป่านี้ได้ยังไงโทรศัพท์ก็เสียเดินออกไปก็จะโดนมันดักฆ่าข้อเท้าระยำเนี่ยก็มาเจ็บเอาตอนนี้อีก ชายหนุ่มครวญออกมา หลายคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้านายหรือลูกหาบต่างก็น่าเสียขนาดหนัก ไหนจะผ่านความตายจากกองกอย รุ่งเช้ามาเจอช้างป่าอารวาสอีกหวิดตายกันอีกหน อย่าว่าแต่พจนาถเลยที่ขวัญหนีดีฟอจะกลับท่าเดียว ลูกหาบทุ่งจำเริงก็ถอดใจด้วยกันทุกคน
คุณกัน ข้าจะตามล่าช้าง
อีสาวบ้านป่ากล่าวห้วนๆฉันไปด้วยคน ผมไปด้วย ลูกหาบบอกสลอนเพราะไม่มีใครกล้าอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกันหมดแล้วใครจะอยู่กับฉันละเว้ย ก็อาหมออาสัจจาแล้วก็คุณสุไงครับ เออดูเหมือนหนานสิงคานจะมารับจ้างอยู่กับเราก็ให้อยู่กับคุณพจน์สิครับ อยู่กันแค่นี้เกิดมันหวนมาเล่นงานฉันล่ะแกจะรับผิดชอบงั้นเหรอกัน พจนาถบอกทั้งออกอาการหวาดหวั่นทั้งสีหน้าและท่าทาง เออ กันไม่รู้จะพูดยังไง คุณกันครับ ว่าไงหนานสิงคาร ผมไม่ได้มาสมัครเป็นคนงานนะครับผมมาหานกยูงต่างหาก อ้าวยังงั้นหรอกเหรอนึกว่าจะมาร่วมงานกันฉันให้วันละสามร้อยเท่าลูกหาบเอาไหม พอดีลูกหาบตายไปเมื่อคืนคนหนึ่งถูกผีกองกอยควักไส้ ฮะใครโดน สิงคารถามเสียงรัว
ไอ้นึกลูกป้าปาน
โอ้สมนึกไปซะแล้วไม่น่าจะอายุสั้นเลยป้าปานคงร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดแน่เพราะแกมีลูกชายคนเดียวด้วย ความเศร้าปนความหวาดหวั่นคุกคามทุกคนอีกครั้ง เอาละเอาละหนานสิงคารในฐานะที่หนานอาวุโสกว่าใครๆผมขอบอกเลยว่าทางเรายินดีจะชดใช้ค่าทำศพให้แม่ของสมนึกหนึ่งแสนบาทและเมื่อกลับถึงทุ่งจำเริงจะจ่ายให้ทันทีเพราะเรื่องนี้มันเหตุสุดวิสัยเราไม่รู้จะทำยังไงได้จริงๆผมไม่โทษคุณกันหรอกครับ อ้าวแล้วพี่หนานจะโทษใครล่ะ ด้วงถามอย่างลืมตัวพวกเอ็งน่ะสิใครทำขึดวะ นานหนุ่มวัยสามสิบกระแทกเสียงถามคนบ้านเดียวกันซึ่งพวกมันรีบก้มหน้าหงุดทุกคนเพราะรู้ตัวดี หมายถึงทำให้เกิดอาเพศหรือทำให้เกิดอาถรรพ์จนผิดป่าทางเหนือเรียกว่าขึด ข้าถามว่าใครทำขึดจนผิดป่า แล้วสมอยดงมาควักไส้ไอ้นึกกิน พวกข้าเอง ด้วงบอกเสียงอ่อยๆข้าไม่คิดว่ามันจะขึดนี่พี่หนาน เลยเล่านิทานสัปดนเรื่องจับเกียร์อาตมา ไอ้พันมันก็เล่าเรื่องลุงขายมะเขือปล่อยมะเขือตัวเองออกมาเป็นพวงด้วย เอ็งว่าก่อนข้าก็เล่าตามสิวะ ไม่ต้องพูดมากพวกเอ็งปากเสียแบบนี้สมนึกถึงได้ตายอนาถจำไว้ให้ขึ้นสมองเลยเข้าป่าลึกศึกใหญ่อย่าพูดเรื่องสัปปดี้สัปปดนเป็นอันขาด นี่ดีนะแค่สมอยดงมาควักตับไตไส้พุง ถ้าเสือลายพาดกลอนมาอีกแล้วก็พวกเอ็งจะไม่รอดเลยสักคนจะบอกให้ ลูกหาบทุ่งจำเริงก้มหน้าเงียบ หนานสิงคารฉันเป็นหมอประจำคณะนี้อยากจะทราบว่าสมอยดงหรือกองกอยเนี่ยมันอะไรกันแน่ จริงด้วยพวกเราอยากทราบละเอียดกว่านี้มันเป็นอะไรกันแน่ ดูจะว่าลิงก็ไม่ใช่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน กันเสริม สิงคานหันขวับมาทางหมอสุธรรมและกันเขาถอนใจนิดนึง นกยูงไม่ได้บอกหรือครับ
ข้าขี้เกียจพูด พูดไปก็ไร้บอย
เดาะภาษาสมัยใหม่ตามวิทยุ คืองี้นะครับผมจะพูดตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบกันมา ผีกองกอยหรือสมอยดง หรือมารางดงเนี่ยมีรูปร่างที่เหมือนลิงมากตัวเท่าเด็กอายุ สี่ถึงห้า ขวบ มีเล็บแหลมคมมีเขี้ยวยื่นออกมานอกปากคล้ายหมูป่าเท้าของสมอยดงจะมีรอยกลับด้านกันคือเวลาเดินเดินไปข้างหน้ารอยเท้าจะกลับหลังเสีย เวลาตกใจร้องเสียงดังก้อยก้อยหรือไม่ก็ร้องกักกักมีความว่องไวมาก มันแค่บังพุ่มไม้ก็จะหายไปทันทีเพราะมันมีคาถาบทบังตัว และมีอาถรรพ์ในตัวของมันมากใครพูดไม่ดีไม่ร้ายในป่าเท่ากับส่งเสริมให้มันมาหาทันที น่ากลัวเหลือเกิน หลายคนหลุดปากงึมงำหน้าซีดเซียวกันอีก มันมีอำนาจอิทธิฤทธิ์ที่สะกดใครต่อใครได้แล้วควักตับไตไส้พุงออกมากิน มันเป็นอสุรกายกึ่งสัตว์เดรัจฉานที่เป็นเช่นนี้เพราะมันเป็นวิบากกรรมที่สร้างไว้สมัยเป็นมนุษย์พอตายไปแล้วจึงมาเกิดเป็นอสุรกายพวกนี้ หนานสิงคานหนุ่มหน้าตาดีบุคลิกดี อธิบายชัดถ้อยชัดคำทำเอาคณะคนในเมืองเข้าใจกระจ่างขึ้น แล้วเรามีวิธีปราบมันยังไงหนาน หมอสุธรรมถามสนใจยิ่ง นกยูงปราบยังไงล่ะครับหมอ ไม่รู้นะ เห็นยิงปืนใส่มันตายไปตัวหนึ่งแต่ก็หายไปเมื่อลมพายุมา คนยิงต้องมีคาถาอาคมประกอบด้วยครับ นางหนูนั่นก็มีอาคมนะ ทุกคนหันไปมองซึ่งอีสาวบ้านป่าเบือนหน้าไปมองทางอื่นคล้ายไม่สนใจใคร ผมไม่รู้ครับแต่อย่าลืมว่านกยูงเป็นลูกสาวครูพรานของผมและเดินป่ามาตลอดต้องมีดีบ้างแหละ ต่างก็หันไปมองหล่อนอีกครั้งคราวนี้สายตาหลายคนมองอย่างศรัทธา ทว่า ศรัทธาความเชื่อถือเกือบมาลายเมื่อหล่อนสวนออกมาว่า
คนอย่างข้าไม่มีอะไร กิน ขี้ เยี่ยว เหมือนทุกคน ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใคร แต่ข้าไม่ขี้ขลาดตาขาวเหมือนคนบางคน ที่อกตั้งสามศอก
เหมือนโดนเข็มแทงก้นพจนาซึ่งนั่งฟังอยู่ดีๆถึงกลับเนื้อตัวกระตุกในตาขุ่นขวางหันขวับมาทางคู่อริทันที เดี๋ยวก็ยิงคว่ำหรอก
เจ้าน้ำหน้าอย่างคุณน่ะเหรอจะกล้าดวลปืนกับข้าต่อให้มือซ้ายเอาไหม
จะมากไปแล้วว้ย
มากแล้วกล้าสู้ข้าไหมล่ะตัวต่อตัวลูกปืนคนละนัด
ทั้งคู่ลุกขึ้นยืนประจันหน้ากัน ฉันกลัวเสียงปืน พจนาเสียงอ่อย ก็แค่เนี้ย เอ็งหยามเจ้านายข้าหลายครั้งแล้วนะอีฟานป่า ฟืดอดรนทนไม่ไหวลุกขึ้นประจันหน้าอีกคน
ทำไมเจ้านายเองมีดีอะไรวะไอ้ฝืดอย่าซ่าหน่อยเลยนะเดี๋ยวเตะคอหักเสียหรอกวันนั้นยังไม่เข็ดอีกเหรอ
มันหน้าม้อยทันทีเพราะนึกถึงรสชาติที่รับตีนอีสาวบ้านป่าซึ่งหนักหนาสาหัส
มีใครอีกไหมที่จะกล้ารับคำท้าแทนพ่อเลี้ยงตาขาวคนนี้
นกยูงจงใจเน้นคำนี้หลายครั้งต่อหน้าพจนาถ เจ้านายนั่งลงเหอะเราสู้อีนกกระเต็นมันไม่ได้แน่ พจนาถนั่งลงอย่างเสียไม่ได้พร้อมกับถามลูกน้องคนสนิท มึงเคยโดนมันเตะงั้นเหรอไอ้ฝืด อย่าเสียงดังสิครับเจ้านายแปลว่า ครับแต่คราวหน้าผมจะแก้แค้นมันให้ได้คราวก่อนผมเผลอไปนิดนึง นานสิงคานโบกมือ นกยูงพี่ขอซะทีเถอะเจ้านายเขาไม่ติดใจอะไรนกยูงแล้วนั่งลงซะ สมอยดงมีวิธีป้องกันก็โดยการเผาครั่งครับมันได้กลิ่นจะเพ่นหนีทันที งั้นมันก็เป็นสัตว์ทั่วๆไปน่ะสิถ้าเป็นอสุรกายหรือผีมันจะหวั่นอะไรกับกลิ่นครั่งใช่ไหมนาน ผมไม่ทราบครับผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ามันเป็นกึ่งสัตว์กึ่งผี หมอ แกยังคิดที่จะพาศพกองก้อยอีกเหรอ ทุกอย่างต้องพิสูจน์ให้รู้แจ้งเห็นจริงไม่ใช่เหรอสัจจา กันขอร้องว่านี่มันป่าดงดิบอมก๋อยไม่ใช่ห้องผ่าตัดในโรงพยาบาล มันอาจจะเกิดขึดแล้วล้มตายกันหมดนี่นะหมอ หมอสุธรรมถอนใจหนักๆใจหนึ่งก็คิดแบบสัจจาแต่ใจหนึ่งก็อยากจะผ่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นพิสูจน์ดูว่ามันคือสัตว์หรืออสุรกายกันแน่ ทางที่ดีอย่าทำขึดครับ จากนั้นคณะทั้งหมดล้อมวงกินข้าวกันใครไม่หิวก็ต้องฝืนยัดเข้าไปเพราะบทเรียนราคาแพงเจอกันมาแล้ว เป็นปิข้าวเมื่อกินข้าวเสร็จกันรีบเจรจากับนานสิงคานอีกครั้ง นานผมขอร้องเหอะขอให้อยู่กับพวกเรา ผมก็ไม่ได้ไปไหนนี่ครับคุณกัน เปล่าผมหมายถึงว่ามาร่วมกับคณะเราผมยินดีจ่ายเป็นสองเท่าหรือมากกว่านั้นก็ได้ เงินไม่สำคัญสำหรับผม แล้วอะไรสำคัญล่ะ กันซึ่งวัยไม่ห่างหนานสิงคานเท่าไหร่นักถามตรงๆ ผมเป็นห่วงนกยูง นกยูงอยู่ที่ไหนผมจะอยู่ที่นั่น อ๋อชายหนุ่มเข้าใจความหมายนั้นทันทีและไม่ซักไซ้ไล่เลียงอีกเรื่องนี้ ตกลงว่าจะกลับหรือจะเดินต่อครับ สิงคานถาม คงต้องตั้งแคมป์พักที่นี่เพราะคุณพศเท้าเจ็บเดินไม่ไหว หนานสิงคานไม่พูดอะไรอีกกลับสอดสายสายตาดูชัยภูมิตรงนั้นแล้วเดินไปหาอีสาวบ้านป่าลูกสาวคนเดียวของครูพานซึ่งเขาเฝ้าคิดถึงทุกเวลา นกยูงจะเอายังไงต่อไปจ๊ะโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ